สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้มา คอนเช้าครับพี่น้องครับ เพราะว่านัดกันเพราะว่าช่วงนี้มันถ้าสายมาปุ๊บนี่มันจะไม่เล่นเลยครับนกจะเงียบกริบเลยนะครับขนาดตอนนี้เช้าๆนะครับนี่ยังไม่มีนกขัน สักตัวเลยครับพี่น้องครับมาถึงนี่ก็เงียบ นะครับเดี๋ยวรอสักหน่อยนะครับ ก็คงจะ ได้ยินหรือไม่ได้ยินนะครับผมเราจะแล้วดีครับ
ครับ
เจอกันอีกแล้ววันนี้แต่เช้าเลย
ครับ
ไม่ได้นอนเลยเมื่อคืนนี่เนาะ
บ่
<laughs>
นอนหัวแมวน่ะ
<laughs> กลัวตื่นไม่ทันใช่ไหม วันนี้เรามาแถว ไหนนี่จะแหลมอยู่โซนไหนอยู่โซน
บ้านหนองพะเวียน
ครับบ้านหนองผักแว่นนะครับ มาคอนเช้าๆเลยครับดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับพี่น้องครับ
ซุ่มเคย ได้ดีละ
6 โมงนะ6:30นะครับตอนนี้6 โมงเช้านะครับ ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีนะครับ
มีแต่เสียไก่ปลาแหละคันแถวผม
<laughs> นกเขาเนี่ยโอ้ยเงียบจังเลยครับนกมันถ่ายขนบางทีเนาะอาจารย์แหลมนกป่าเนาะ
เงียบ แม่นลงวันไทยคน
มันก็ทำให้นกมันไม่ค่อยคึกครับ จริงๆถ้าเป็นช่วงคึกนี่ ฮะ
บินลงไปแล้ว
ถ้าเป็นช่วงคึกนี่ผมว่ามันจัดแล้วนะในช่วงนี้นะครับ
อันนี้มันขันแล้วแต่มันส่งมันคือส่งมันหนาต่อมันดี
ครับ ก็รอดูแล้วครับว่าจะมีขันกี่ตัว รับรองว่านกเยอะๆนี่ขันไม่หมดทุกตัวแน่นะครับช่วงนี้
แม่น
จะมีแค่ตัวที่คึกจริงๆถ่ายขนเสร็จอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยขันค่อยคึกนะครับเอาโอเคครับขออนุญาตพรางพเนียดก่อนเมื่อเรายังไม่ได้พรางพเนียดนะครับเสียเวลาอีกในการพรางพเนียดอีกสักประมาณ 20-30 นาที
ประมาณนั้น
นะครับ <laughs> โอ้เงียบกริบครับพี่น้องครับ นก มีตัวอยู่ครับแต่ไม่ขันนะครับ เห็นบินอยู่ครับ ตีนภูนี่โอ้ จบข่าวครับพี่น้องครับไม่มีนกเลยไม่มีนกขันนะครับ มีแต่แบบว่าบินไปบินมาหาอาหารกินน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ เงียบเลยครับ ก็เลยนัดกันนะครับเอาลงนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เป็นเวลา10 โมงนะครับ 10:30พอดีนะครับผมก็ วางพเนียดไว้ตรงนี้แหละครับผมเจ้าสองวันนี้เจ้าสองมาลุยงานก็ขันโยนเล่นอย่างเงี้ยครับ ไม่มีอะไรเลย <laughs> นะครับสู้นกแถวโคกแถวทุ่งนาไม่ได้ครับนกมันลงไป หาแบบอยู่ตามบริเวณแหล่งน้ำนะครับนกย้ายที่จริงๆนกบริเวณนี้เยอะนะครับนี่ในดอนนี้เยอะมากครับนี่ มาวันนี้โอ้โหครับ เงียบกริบครับนก ก็เอานกลงก่อนอาจารย์แหลมนะครับเดี๋ยวอาจารย์แหลมก็คงจะ มาแล้วล่ะนะครับนะเพราะว่านัดกันไว้ประมาณ 10:30ก็เอานกลงโอ้หนุนมาพอดีครับ อาจารย์แหลมใส่อยู่นี่ครับฝั่งคนละฝั่งดอนนะผมใส่ฝั่งนี้อาจารย์แหลมใส่ฝั่งนั้นนะครับ คนละดอนนะ เดินมาแล้วนะ <laughs> มาแล้วครับผม ได้ใบไม้มาพรางอีกเยอะเลยโอ้พังยังไม่พอเลยเขียวขนาดนี้แล้วยังจะพังอยู่เลยนี่
เอาแซมมัน
ฮะโอ้เพิ่งเอาเปลี่ยนใบไม้ นะครับเอาเป็นไงอาจารย์แหลมฝั่งดอนฝั่งนี้เป็นไง
มันบ่นั่นมันบ่สู่นก มันขันปต่อไปแต่แล้วมันก็หนี
เสียงมันไม่เต็มไหม
ครับแม่น
เนาะ นกเสียงเหมือนไม่ค่อยจะเต็มเท่าไหร่ครับเสียงเบาๆ
จะเป็นนก ก็จะเป็นนกคล้ายๆคือยังนกกับที่เฮาได้นั่นแหละ ผมคิดว่า
ยังไง
นกนุ่มไหม
โอ้
ผมคิดว่าจะเป็นนกนุ่มแหละ
ครับเป็นวัยรุ่นเนาะ
ครับ แต่มีนกริ้วว่ามันสิขึ้นว่ามันสิเข้าไปมันบ่เข้าไปนกริ้ว มันขันอยู่อ้าวนี่แหละ
ครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไม่ได้ห่อข้าวมาด้วยครับพี่น้องครับ ก็คงจะเข้าไปกินข้าวที่บ้านก่อนพักสักหน่อยเนาะจ่าแหลมเนาะ แล้วค่อย ออกกัน ตอนบ่ายๆแล้วกันทีนี้เพราะว่าช่วงนี้นกมันจะพักแล้วล่ะพี่น้องครับ เงียบหมดแล้วเข้าพุ่มหมดแล้วนก <laughs> โอเคครับผมเข้าไปรับประทานอาหารก่อนครับเพราะว่าพวกเรามาเช้าไม่ได้ห่อข้าวมานะครับจริงๆพวกเรามานี่ก็คือเกณฑ์ของพวกเราก็คือออกจากบ้าน9 โมง <laughs> วันนี้มาถึงป่า มาถึงหมาย6 โมง 6 โมงครึ่งนะครับประมาณนี้นะครับเลยไม่ได้ห่อข้าวเดี๋ยวขออนุญาตไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวรอดูคอนบ่ายครับจะเป็นยังไงครับผม
ครับครับ แม่น เดี๋ยวก็ไร
ครับสวัสดีครับ หมายที่2พวกเราย้ายมาที่นี้โอ้ออกจากภูมาไกลเลยครับพี่น้องครับ ครับนู่นครับภูครับอยู่ฟากนู้นเลยครับ ตอนนี้มาคนละฝั่งกันเลย นะครับออกจากภู มาเล่นแถว โคกแถวนานะครับทีนี้ อาจารย์แหลมนี่เปิด เสียงล่อจนแบตจะหมดแล้วครับ นกป่าก็ <laughs> เงียบกริบอยู่ครับพี่น้องครับยังไม่มีขันซักตัวเลยครับ นะนกมัน อาจจะ หลบอยู่ที่ไหนสักแห่งนะครับผม อยู่ในนี้แหละแต่มันไม่อยากจะ ขันไม่อยากจะ มีปากมีเสียงตอบรับนกเรานะครับ เนาะไงยายแหลมแถวไหนนี่ บ้าน
แถวกำกึ่งบ้านนั้น สัมพันธ์กับบ้านกระนวน มันอยู่คนละเครื่อง
โอ้ ตรงกลาง
ฝั่งนี้ บ้านสัมพันธ์ฝั่งนี้บ้านกระนวน
เอา
นี่
ครับ
คนละฝั่งเขาคือเขาอยู่กลาง
เคยมาต่อไหมแถวนี้อาจารย์
ผมไม่เคยมาหรอกแต่ว่าผมมาต่อแต่นกขุม
หมายถึงว่าเคยเข้ามาพื้นที่เฉยๆ
แมนมาพื้นที่มาตอนนกขุมตอนนี้
แต่ไม่รู้ว่า มีนกมีอะไรหรือเปล่าเนาะ
ตอนมาตอนนกขุมมันก็มีเสียงขันไหลอยู่แหล้ว ตอนที่บ้านนี้ก็มีพระคำตันเล่น แต่ว่านี่เพิ่นเรา ค่ายยากบัดนี้เราก็ถึงเฒ่าเนี่ยแหละวะเราก็เศร้า
ครับ
ต่อแล้วล่ะ
สายปีนใช่ไหม
เราก็ใส่สายปีนเพราะว่าเราอันนั้น ถึงตอนช่วงบาง นั่นเราอยากลงสีเรามีลงสีสีเข่าสีน้ำจังซี่
อ๋อ ครับครับนี่แหละครับ
ลูกเต้าเพิ่นก็บ่อยู่บัดนี้เราก็เทิงไปรับส่งเด็กน้อยนักเรียนจังซี่นะ
ครับนี่คือบริเวณนะครับ มีป่ายางมีเป็นดอน ป่ามันนะครับทุ่งนายังเห็นอาจารย์แหลมอยู่โซนไหน
ตรงนั้น
โอ้ทุ่งนาอยู่ฝั่งนี้
ครับ
ครับผมครับผมอ้าวโอเคครับ ขอพักสักหน่อยนะครับตอนนี้
ครับ
เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วอาจารย์หลังจากเราทานข้าวแล้วเนี่ยตอนนี้โอ้
เที่ยง 5 นาที
เที่ยงอุ้ยพอดี
เที่ยง5 นาที
นะครับเที่ยง 5 นาทีก็ถือว่าพักนกพอดีครับช่วงนี้นะครับช่วงบ่ายค่อยว่ากันค่อยลุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม
แต่ว่าขี่ฟ้าก็เป็นสลัวสลัวอยู่
ครับฟ้ามันก็
<laughs>
นั่นอยู่ครับเห็นเขาว่าจะมีพายุเข้าอยู่เนาะอาจารย์แหลม
แม่น แต่ยันว่า2 มื้อ 3 มื้อสิบ่ไปแล้ววะ เราย้าน
<laughs> ครับครับครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3นะครับ ไม่ไหวจริงๆครับมาถึงประมาณเที่ยงนะครับไม้ที่2นี้นะครับ โอ้โหแดดสุดๆครับพี่น้องครับ ผมกับอาจารย์แหลมนี่พากัน นอนพักผ่อนเอาแรงก่อนครับพี่น้องครับ กว่าจะได้ใส่กว่าจะได้วางพะเนียดนะครับ รอเอาบ่าย 3เลยครับตอนนี้ ผมก็เพิ่งวางพะเนียดเสร็จพอดีครับ อาจารย์แหลมก็อยู่ ฝั่งนี้นะครับตัวหนึ่งแล้วก็ ฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านไปเอามาอีกตัวหนึ่งครับพอดีเข้าบ้าน ไปกินข้าวที่บ้านก็เลย ท่านก็เลยบอกว่าไปเล่น ก็เลยเอามา2นะครับ ตอนนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> นกป่านี่เงียบนะครับไม่รู้ว่าอยู่ไหนใส่ วางพะเนียดแบบกะว่าน่าจะมีนะครับเพราะว่าไม่เคยมาเลยครับบริเวณนี้ ก็เลยต้อง รอดูครับช่วงเย็นๆเลยครับทีนี้ บ่าย 3ครับพี่น้องครับดู พระอาทิตย์ยังอยู่โอ้โหนึกว่าบ่ายโมงครับ <laughs> เอาโอเคครับผม รอลุ้นต่อไปว่าจะมีนกป่าหรือเปล่านะครับ นกป่ามานะครับทั้งคูทั้งเรียกครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็มาคันโยนใส่ครับณตอนนี้เงียบแล้วครับนกป่า ครับไม่สู้ไม่อะไรเลยนะครับแต่ไม่หนีนะครับ <laughs> ไม่สู้ไม่หนีไม่ไป <laughs> เนี่ยครับอยู่ต้นพุ่มเนี่ยนะครับโอ้โห ครับก็นกต่อเรามันเห็นมันดึงอยู่แล้วครับทีนี้ประเด็นมันนะ แต่ต้นที่ผมใส่คือแบบ มีแดดนะครับพี่น้องครับมีแดดนิดๆเลยแหละพอมันเป็นต้นโล่งนิดนึงครับ ถ้าเป็นรถนี่ก็คงจะได้จอดแวะข้างทางนะครับผมร้อนขนาดนี้ ก็ยังดึงอยู่เรื่อยๆครับสำหรับเจ้าสองครับ ยอมรับเลยขนาดคนนั่งเฉยๆนี่ยังขนาดนี้นะครับพี่น้องครับ <laughs> นึกว่ามาที่ใหม่จะได้เจอนกแบบหวงนก นั่นนะครับเข้า สู่นกอันนี้มาคันโยนนี่โอ้โหจบเลยครับ อ้าวโอเคครับครับก็ เอานกลงก่อนครับพี่น้องครับไม่ไหวจริงๆครับเป็นไงจ๊ะแหลม
ไหวมันฮ้อน
โอ้โหร้อนจัดครับพี่น้องครับ
นกก็สิตายเพราะนกเหรอ
ครับ ผมนี่ ไม่ไหวแล้วครับสงสารนกนะครับคนก็จะตายแดดเหมือนกันไม่ไหวจริงๆครับเลยชวนอาจารย์แหลมครับเอานกลงจริงๆยังอยู่สูงอยู่นะครับผมนุ่น
เอ้สูง นกตัว
พระอาทิตย์อยู่สูงอยู่
นกตัวห้องพันอยู่โคกๆอยู่
นะครับ ยังต่อได้นะครับนี่เพิ่ง5 โมงนะครับจริงๆนกเล่นแต่ว่า นกมันไม่เล่นแล้วครับนกป่าอาจารย์แหลม
บ่เด่นแล้วนี่เงียบเป็นซิ่งนี่
ครับ มันไม่อยากจะเล่นไม่อยากจะนั่นเลย
นี่แต่นกตัว
เข้าไปเมื่อกี้เจ้าสองก็ดึงอย่างหนักครับ
นี่แต่นกตัวเฮาหั่นล่ะ
ครับม
ขันอยู่กอกๆอยู่หั่นแหละ
ันไม่สู้นกครับมันเข้าไปดูครับเอาง่ายๆว่าบินผ่านไปแล้วแวะแล้วก็ขันโยนใส่แล้วก็หนีแค่นั้นเองครับนกมันไม่ได้อยากสู้
แม่น มันบ่สู้
นะครับรู้อาการนกป่าอยู่ครับถ้าเป็นแบบนี้คือนกไม่อยากสู้ถ้าเจอขันโยนนี่ เปอร์เซ็นต์นะครับ
บ่ได้ดอก
98 ถึง 99% ครับไม่เข้าครับถึงเข้าก็ไม่เหยียบครับ
นั่งเบิ่งนกต่อยหั่นแหล้ว
ใช่ครับเพราะว่าถ้านกมันจะมีอาการ เหยียบเนี่ยคืออุ้ยยังไงมันก็เข้าครับไกลขนาดไหนมันก็บินเข้าร่วมเลยอาจารย์แหลมเนาะ
แม่น มัน
ถึงจะแบบว่ามาบินมาเรื่อยค่อยๆมาค่อยมามันก็สุดท้ายมันก็ลงอยู่ดีครับมันจะไม่มาขันโยนครับ
ลงแล้วก็เหียกเหียกแล้วก็เหียกไปเหียกมาก็คู่ใส่กันนะ
โดดไปกระโดดมาใช่ไหมอาจารย์ทีนี้นั่นแหละแต่ถ้าแบบมาอยู่ข้างต้นแล้วขันโยนนี่โอ้โห
แม่น แล้วซาด
เปอร์เซ็นต์ที่จะลงนี่จบครับรู้เลยว่าไม่ได้ครับแบบนี้
มีแต่นกต่อเฮาละดึงเอาอยู่ว่าซั่น
ครับสงสารนกต่อครับ <laughs> เสียงก็เริ่มไปเหมือนกันนะครับนกมันร้อนเนาะอากาศร้อนนกก็ใช้เสียงเยอะครับพี่น้องครับเอาละเพราะว่า
แม่น แม่น
นกป่านี่เวลามันไม่เล่นนี่มันก็เงียบไปเลยแต่นกต่อเรานี่คือต้องดึงหนักอาจารย์เนาะต้องดึงอย่างรุนแรงอย่างโอ้โหปล่อยเสียงมาเต็มที่ครับเหมือนแบบอากาศปกติอะครับ
แม่นแม่น
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับนกป่ามันไม่เข้าเหยียบมันก็เปลืองพลังงานนะครับ
แม่น
เอาโอเคครับยังไงก็
ข้อนกเขาเลยสิแตก
ครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูว่ายังไงพรุ่งนี้
ครับ
รอดูอาการก่อนถ้าเป็นแบบนี้ก็ ขนาดเมื่อเช้าไปเช้าแล้วนะอาจารย์6 โมงนี่ผมถือว่าโอเคนะ6:30นี่เราใส่นกนี่ นกก็ยังไม่ขันเลยครับไม่อยากจะขันเลย มันก็จะ
มัน
เป็นปัญหาแล้วครับช่วงนี้ เช้าก็ไม่ค่อยมีนก เย็นก็อย่างเงี้ยครับร้อนจัดนะครับ พอค่ำมาก็ค่ำเลยทีนี้ครับนั่นแหละมันจะ
แม่น มันบ่นั่นเลย
นั่นเลยครับเพราะว่าพระอาทิตย์ช่วงนี้มันลงช้าบางที6 โมงนี่พระอาทิตย์ยังมีอยู่พอลงปุ๊บทีนี้ ตั้งตัวไม่ทันเลยครับมืดตึ๊ดตื้อทันทีนะครับผมเอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับรอบหน้าอะไรยังไงนะครับจะไปต่อหรือเปล่าหรือว่า จะพักก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยรอดูกันแล้วกันนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดติดตามก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมไปก่อนครับผมสวัสดีครับโอ้ร้อนร้อนครับต้องไปเติมพลังสักหน่อยแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับครับ